สองคนแล้ว แป๊บเดียวเอง สองคนแล้ว <laughs> สองคนแล้วแป๊บเดียวเอง สองคนแล้ว สองคนแล้วแป๊บเดียวเอง เสี่ยจิมโอนไว โอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่มีต้องรอไม่ต้องรอ ปิดตำนาน48 ชั่วโมงแป๊บเดียวเองสองคนแล้ว โอ้ยกัน สัตว์ โอ้นะเหนื่อยเหมือนกันนะทำแบบนี้นะครับอ้าว ข่าวใหญ่ที่สุดนะฮะในช่วงนี้เมื่อวานนะครับโอ้โห มีกระแสมาตั้งแต่ช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำมาจนถึงช่วงดึกนะครับคือมีรายงานว่า เลนี่โยโร่ฮะ ปราการหลังดาวรุ่งพุ่งกระฉูดแตก ตอนแรกเนี่ย ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะไม่คิดด้วยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ปราการหลังคนนี้นะก็เมื่อวานนี้มีกระแสข่าวจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับว่า โยโร่จะ เดินทางมาที่เมืองแมนเชสเตอร์เพื่อเข้าตรวจนะฮะเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่ ตกลงปลงใจ ขายวิญญาณให้ปีศาจแดงแล้วก็ยอมทำสัญญากับซาตานย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็มีกระแสข่าวมาตอนเย็นตอนหัวค่ำ กระทั่งตอนดึกนะครับโอเคตอนนี้ มันยังไม่ Official ยังไม่เป็นทางการ แต่ก็น่าจะสักประมาณ 90% ละไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดถ้าเมื่อวาน มีการตรวจร่างกายนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือถ้าตรวจร่างกายแล้วไม่พบสิ่งผิดปกติไม่พบอาการบาดเจ็บนะครับ ก็จะเซ็นสัญญากันนะก็จะเซ็นสัญญากัน คือ ระหว่างเจ้าตัวก็คือเลนี่โยโร่นะฮะกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตกลงสัญญาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้เป็นที่เรียบร้อย นะก็ตามรายงานข่าวนะคือพอมาตอนทักประมาณก่อนเที่ยงคืนเนี่ย พี่อะไรอะฟาบริซิโอโรมาโนเขา here we go คือถ้าพี่คนนี้เขา here we go เมื่อไหร่นะนั่นหมายความว่า แชร์แม้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้า here we go ปุ๊บ ก็แสดงว่ามีการ ย้ายทีมกันเกิดขึ้น ใน อนาคตแบบแน่นอนก็คือในเร็วๆเนี้ย แน่นอนไม่มีอะไรผิดพลาดแน่ๆอะไรประมาณนั้นนะเมื่อคืนนี้เขาก็ here we go กันไปเป็นที่เรียบร้อยเด็กผี นะฮะก็เลยเกิดอาการเริงร่าน้ำตาเล็ดกระดีกระดานะฮะเราริกระรีเป็นกระดีได้น้ำกระเรียบเร็วๆ <laughs> ก็เงื่อนไขนะครับ ค่าตัว ตามรายงานข่าวนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายค่าตัว นะครับของเลนี่โยโรให้กับ ต้นสังกัดอย่าง ลิวจริงๆมันลิวเฉยๆ ลิวนะลอลิงสระอีลอลิงลอลิงกาลัน นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายค่าตัวนะฮะของโยโรให้กับลิวเนี่ย42 ล้านปอนด์บวก add-on อีก10 ล้านปอนด์ก็ค่าตัวรวมกันเป็น52 ล้านปอนด์ ถามว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่าสำหรับเด็กอายุ 18 ที่ประสบการณ์นะครับการฟาดแข้งเนี่ย ยังไม่ได้มากมายอะไรเลย มันมีเหตุมีผลของมันนะครับว่าทำไมค่าตัวของ โยโรเนี่ยที่แมนยูจ่ายให้กับลีลเนี่ยมันสูงถึง52ล้านปอนด์เท่านั้นไม่พอนะฮะ สัญญาของโยโร กับต้นสังกัดเดิมอย่างรีลเนี่ย เหลือเพียงแค่ปีเดียวคือจะหมดสัญญากันใน ช่วงกลางปี 2025 นะครับก็คือจบฤดูกาล นะจบฤดูกาลหน้าก็จะเป็นผู้เล่นค่าตัวฟรีหรือ free agent นั่นนะฮะทำให้เด็กผีหลายคนไม่เห็นด้วยบอกเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยแมนยูนักเตะเหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ปีเดียวอีกปีเดียวเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่ไม่มีค่าตัวแล้วแล้วมึงเอาเงินไปซื้อเอาเงินไปประเคนให้เขาเนี่ย52ล้านปอนด์มึงจะบ้าหรือเปล่า มันมีเหตุมีผลของมันนะฮะคือถ้า มองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ย คือโยโร่อะ เอาตรงๆอันนี้ก็ คือมันไม่อยากมาอยู่กับแมนยูตั้งแต่แรก <laughs> คือเอาง่ายๆอย่างที่เขาล้อกันนะไม่มีใจก็อย่ามาอะไรอย่างเงี้ยถามว่าไม่อยากมาอยู่กับแมนยูตั้งแต่แรกแล้วอยากไปไหน นะทีมที่โยโร่อยากจะไปอยู่ด้วยคือราชันชุดขาวเรอัลมาดริด แม่ก็เข้าใจได้ จริงๆนะอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจได้ ใครๆมันก็อยากไปอยู่กับเรอัลมาดริดอ่ะคือถ้าให้เลือกถ้าไม่ใช่นักเตะอังกฤษใช่ไหมฮะถ้าเป็นนักเตะในยุโรปเนี่ยถ้าให้เลือกระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วงเล็บณปัจจุบัน นะฮะกับเรอัลมาดริด ซึ่งล่าสุด คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาหมาดๆนะครับไปอยู่กับมาดริดเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จมันสูงแล้วมันก็เป็นความใฝ่ฝันนะฮะของนักฟุตบอลหลายๆคนพูดตรงๆว่าเรอัลมาดริดเนี่ยสำหรับ คนในยุโรปสำหรับนักเตะในยุโรปเนี่ย มันดังกว่าแมนยูแมนยูนี่แบบ ในหมู่คนไทยนะครับในหมู่แบบทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าในยุโรปถ้านับพูดถึงนักฟุตบอลนะเอาง่ายๆอย่าง ยกตัวอย่างพี่โดอ่ะเห็นไหมเขาก็ย้ายจากแมนยูไปอยู่กับมาดริดแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย มันเป็นความใฝ่ฝันของเขาตั้งแต่ เยาว์วัยอะไรแบบนั้นก็เหมือนกัน โยโร่ถ้าให้เลือกนะครับเขาก็ต้องเลือกไปมาดริดเขาไม่เลือกเอาแมนยูหรอกสมมติถ้าเขาเลือกได้ มาดริดก็เลยจ้องจะเอาโยโร่ แต่เมื่อมาดริดนะครับรู้ว่าโยโร่เนี่ยมีใจให้ตัวเองแถม สัญญาของโยโร่กับริวเหลืออีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น แล้วทำไมมาดริดจะต้องจ่ายแพง นะว่าแล้ว ทีมชุดขาวยื่นให้ริวไปนะครับก็18 ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะ18 ล้านปอนด์บวก add-on อีกประมาณสัก9ล้านปอนด์ นะก็ยื่นไปไม่เยอะ ค่าตัวรวมกันเนี่ย นะถ้านับเป็นยูโรเขายื่นไป20ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก10ล้านยูโรรวมกันเป็น30ล้านยูโร ถามว่าทำไมยื่นไปน้อยอ่ะก็มึงเหลือสัญญาปีเดียวแถมมึงมีใจให้กันน่ะ มีใจอ่ะก็เพราะฉะนั้นรอดิปีหน้าถ้าปีนี้ไม่ขายเอาแมนยูเห็นช่องทาง เบิ้ลเงินให้เลยนะครับเบิ้ลเงินเลย นะถ้านับเป็นยูโรก็ สักประมาณ50ล้านยูโร นะครับ50ล้านยูโรที่แมนยู ทุ่มให้เร็วริวก็บอกอ้าวเฮ้ยสัญญาเหลือปีเดียว ทีมหนึ่งให้น้อยอีกทีมหนึ่งให้มาแม่งเบิ้ลขึ้นมาเป็น2เท่า ก็เลยไปคุยกับโยโร่เฮ้ยไอ้หนูเชื่ออาเถอะนะไอ้หนูเชื่อพวกเราเถอะพวกเราก็ไม่ใช่ทีมที่ร่ำรวยเงินทองอะไรการย้ายทีมของเองเนี่ยมันจะทำให้สโมสรมีรายได้มาจุนเจืออยู่ได้เอาไปใช้ จับจ่ายใช้สอยได้อีกเยอะแยะมากมาย มึงขายวิญญาณให้ปีศาจเถอะถ้ามึงขายให้เรอัลมาดริดพวกกูโดนเอาเปรียบ มึงขายให้แมนยูพวกกูอู้ฟู่ นะก็เลนี่โยโรก็เลยตัดสินใจ ยอมย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยเมื่อคืนนี้ตรวจร่างกาย here we go กันไปแล้วนะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะฮะค่าตัวที่แมนยูจ่ายให้กับริว นะประมาณ42ล้านปอนด์บวก add-ons นะครับก็คือ ขึ้นอยู่กับผลงานนะครับอีก10ล้านปอนด์แล้วก็เซ็นสัญญากันจนถึงปี 2029 ตามข่าวเขาบอกว่าค่าเหนื่อยเนี่ยโอ้โห แม่งเขย่งก้าวกระโดดเลยจากตอนอยู่กับริวเนี่ยรับอยู่ไม่เท่าไหร่เองเพราะมันเป็นเด็กอยู่มันเด็กอายุ18เอง นะมันรับอยู่แบบหลักพันหลักหมื่นปอนด์ด้วยซ้ำ มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหแม่งเอ้ยตกถังข้าวสารเลยนะฮะสัปดาห์ละ 110,000 ปอนด์ประมาณนั้น นะ ทีนี้ถามว่า เลนี่โยโร่เนี่ย ฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไร ก็สารภาพกันตามตรงเลยนะฮะ อยู่กับลีลในลีกเอิง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากูจะไปดูทำเหี้ยอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นของปราการหลังดาวรุ่งผู้นี้เลย แล้วทำยังไงก็ทำเหมือนเดิมนะฮะผมก็ไปไล่ดู เรียกว่าไล่ดูหลายคลิปเลยนะคลิปละ 4-5 นาที 2-3 นาที ดูเพื่อให้มันเข้าตามากที่สุด ก็คือไปดูคลิปใน YouTube ซึ่ง ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะฮะ คือไปดูเวลาเราไปดูคลิปนักฟุตบอลใน YouTube เนี่ย ก็แน่นอนนะฮะเขาตัดมาเฉพาะช็อตเด็ดๆช็อตเจ๋งๆนะครับเขาจะไม่ตัดช็อตที่แบบโอ้โหเฮ้ยมึงแม่งทำหมูหก ช็อตผิดพลาดน่าเกลียดช็อตเฟอะฟะแสดงความซุ่มซ่ามออกมามันอาจจะมีเราก็ต้องไปดูแบบนั้นเราก็ต้องไปกดเข้าไปดูว่าเฮ้ยอะไรที่มันกระเปิบกระป๊าบก็ไปดูเฉพาะอันนั้นแต่นี่ผมดูแบบโดยรวมดู skill ดูรูปแบบการเล่นดูวิธีการเล่นของเลนี่โยโร อันดับแรกที่เห็นเลยนะฮะ โยโรเนี่ยเป็นกองหลังรูปร่างสูงใหญ่ ใช้คำว่าสูงยาวเข่าดีน่าจับมากระเด้าตูดไอ้สัตว์ไม่ใช่ นะรูปร่างสูงใหญ่ สูง190เซนติเมตรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นเลยอันดับแรกเลย คือลูกกลางอากาศ ทั้งเกมรับและเกมรุก ด้วยความสูงใหญ่ สูงยาว นะครับก็เลยช่วยให้ได้เปรียบในเรื่องของการเล่นลูกโหม่ง เล่นลูกกลางอากาศนะครับโหม่งสกัด แล้วก็รวมถึงการขึ้นไปโหม่งทำประตูจากลูกตั้งเตะไม่ว่าจะเป็นฟรีคิกหรือเตะมุมนะอันนี้จุดแรกที่เห็น จุดต่อมานะครับ เขาให้ดูการ สกัดบอล โยโร่นี่เป็น กองหลัง ประเภทชั้นเชิงนะฮะ กองหลังเนี่ยเซนเตอร์แบ็กเนี่ย มันจะมีแบบบุ๋นกับบู มันจะเป็นหยินหยางกันลองนึกถึง การจับคู่กันระหว่างริโอเฟอร์ดินานด์กับเนมันยาบิชนะฮะ นั่นแหละมันจะทำให้เราเห็นภาพ ระหว่างคำว่าบุ๋นกับบูริโอก็เป็นบุ๋นวิดิชก็เป็นบู เลนี่โยโร่ เป็นสายบุ๋นนะสายชั้นเชิงเท่าที่ผมเห็นนะอันนี้คือที่ผมเห็นจาก YouTube นะ คือไม่ใช่กองหลังแบบ เสียบเป็นเสียบเสียบทะลุดากอะไรแบบนั้นไม่ใช่เป็นกองหลังแบบใช้สมอง อ่านเกมนะครับใช้สมองอ่านเกมแล้วก็ดักสกัดเอา ด้วยแข้งขายาวเนี่ยมันก็ช่วยให้สกัดให้มันดูมันแบบโอ้โหพัวพันคู่แข่งเนี่ยมันผ่านยากแต่ไม่เก้งก้าง อันดับสองที่เห็นคือใช้สมองดักสกัดอ่านเกม อันดับต่อมานะฮะสิ่งที่เห็นอีกหนึ่งจุดเด่นของปราการหลังดาวรุ่งผู้นี้ คือการผ่านบอลการออกบอลจากในแนวหลัง คือเดี๋ยวนี้ฟุตบอลสมัยใหม่ เขาต้อง set up เขาต้องบิวเกมกันขึ้นมา เพราะฉะนั้นกองหลังนะฮะคือจุดเริ่มต้นของการบิวอัพ นะแล้วก็ เอริกเทนฮากเขาแนวนี้อยู่แล้วเขามีโอนาน่าเขาก็ต้องให้กองหลังเนี่ยนะคุณหลาตูมาให้กองหลังกองหลังก็ต้องช่วยกันบิวเกม นะครับ โยโรวางยาวได้ ถามว่าทีเนี้ย แต่มันอายุ18เท่านั้นเองนะ ค่าตัวต้องรวมกันต้อง52ล้านปอนด์มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะฮะ ไม่ได้เข้าข้างตัวเองไม่ได้พูดแบบปลอบใจเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกหน้าไม่เสี่ยงหรอก คือผมสังเกตอะโอเคนะช่วงหลัง แมนยูซื้อตัวเนี่ยผิดพลาดบ่อยเป็นประจำมากกว่าครึ่ง นะฮะมากกว่าครึ่งเนี่ยเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับซื้อมาแล้วสอบตก แต่หากสังเกตให้ดี นะครับจะมีจุดเด่นอยู่จุดหนึ่งในขณะที่ผิดพลาดเรื่องการซื้อตัวผู้เล่นแพงๆนั่นคือเรื่องของการปั้นเด็กอายุน้อยๆขึ้นมานะคือทีมแมวซุ่มแมวมองของแมนยูเนี่ยเขามองเด็กเก่งเขาดูเด็กเนี่ยขาด แล้วเขาก็สามารถที่จะปั้นเด็กอายุแบบ18 17 18 19ขึ้นมา หลักฐานที่เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยคืออาริอันโดกานาโชกับ ไอ้หนูคอบบี้ปรมาณู นะฮะคอบบี้เมนูเนี่ยแหละ นะเพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เลดี้โยโรจะผ่านการไตร่ตรองกลั่นกรองนะครับอย่างถี่ถ้วนแล้วถึงกระชากเข้ามาสู่ทีม นะ แหมแล้วหลังจากได้โจชัวเซิร์กเซ่นะฮะมาเป็นกองหน้าได้เลนี่โยโรมาเป็นกองหลัง ตอนนี้ซื้อมาแต่นักเตะอายุน้อยๆนะครับเป้าหมายต่อไปตามข่าวคือมาไทยเดอลิกนะครับพลการหลังทีมชาติฮอลแลนด์ของบาเยิร์นมิวนิก คนนี้อายุ มากแล้วนะก็ไม่มันจริงๆอายุมันไม่ได้มากหมายความว่าอายุก็เล่นมาระดับหนึ่งแล้วเล่นมาระยะหนึ่งแล้วอายุไม่น้อยแล้วนะฮะ แล้วก็มีการบาดเจ็บบ่อย บาเยิร์นเขาเลยยอมปล่อยแต่ว่าก็ต้องดูดีๆ เพราะว่ามันเป็นกองหลังในสายตาของผมนะเขาเรียกว่ามันเป็นกองหลังที่มีคลาสนะครับโอ้โหนี่ถ้าได้เดอลิกมาอีกคนนึง ก็ปล่อยพวก ลินเดเลิฟออกไปปล่อยวารานออกไปแล้วนะจอนนี่อีแวนนี่เขาต่อสัญญานะอีกปีนึง นะก็ดูเฮ้ย แหมสงสัย พี่หัวแตงโมของผมเนี่ยอยู่ยากแล้วล่ะนะเพราะตอนที่มีดาวรุ่งอย่างโยโร่ถ้าไปเอาเดอลิกไปคนนะลิซันโดมาติเนสก็ยังอยู่ นะพี่หัวแตงโมผมหายเจ็บแล้วนี่ท่าทางจะอยู่ยากแต่ ทีมที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องมีผู้เล่นมีอะไรที่มันทดแทนกันได้แบบไม่เหลื่อมล้ำนะครับอ่ะ ตลาดรอบนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ต้องให้แฟนบอล กระสับกระส่าย โยกไปโยกมา 48 ชั่วโมงแล้ว 48 ชั่วโมงเล่า เมื่อไหร่มึงจะซื้อ มึงมีแต่ข่าว มึงเอาตัดต่อ Photoshop ใส่นักบอลมาใส่ชุดแมนยูไอ้เหี้ยแล้วพวกกูก็หวังเก้อกันไป ตอนนี้ครับจากการบริหารงานของเสี่ยจิมโอนไวนะฮะจิมมี่แรดคลิฟ ทำงานรวดเร็วฉับไวดีดูไม่ค่อยคุ้นชินยังไงไม่รู้ <laughs> รออยู่นะเอามาอีกเอามาอีกอย่าหยุดค่ะอย่าหยุดเอาอีกซอยหนักๆ harder harder